แล้วครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft MMORPG นะครับผมวันนี้ครับอยู่ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี Challenge dot net นะผมใครอยากเล่น ไอ พี อยู่ด้านล่างนะครับก็ใส่ไว้ให้แล้วนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ ไอ พี เป็นเป็นแบบไงอะแบบเป็น plugin นะครับไม่ใช่เซิร์ฟ mod นะเออมีบางคนมาถามว่าพี่ใช้เซิร์ฟ mod ป่ะครับไม่ใช่นะครับเซิร์ฟ mod นะครับไม่ใช่เซิร์ฟ mod นะเออเป็นเซิร์ฟแนว plugin นะครับก็เป็นแบบโหลด texture pack เนาะนะครับคือต้องโหลด texture pack ในเซิร์ฟเลยนะครับไม่ต้องแบบเออหามาโหลดเองอะไรเองนะครับตอนนี้ผมปกติผมเล่น Ancient Craft นะครับอ๋อตอนนี้นะครับเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วนะครับกำลัง Open Beta อยู่เลยนะครับวันนี้ก็มาลองกันเลยดีกว่าเนาะนะครับแต่ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเซิร์ฟ Ancient Craft มีคนตามผมมาเออบางทีผมก็โคตรจะเบื่อเลยแม่งมาแย่งมอนเลยเออเนาะนะครับวันนี้ก็มา Paradise MMORPG นะครับเป็นแบบเซิร์ฟ MMORPG เหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่ายากหน่อยนะครับยากมากกว่าเดิมหน่อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่าเนาะว่ายากสมคำล่ำลือไหมนะครับโอเคเข้ามาเลยนะเออบอกไว้ก่อนนะครับว่าเซิร์ฟนี้ใช้เวอร์ชั่น หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะครับใครอยากเล่นก็ต้องใช้ตัวเกม หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ แล้วก็ปรับแรมนะครับเป็นอย่างน้อยสองจิกด้วยนะครับผมส่วน R Ancient Craft นะใช้ หนึ่งจุดแปด เหมือนเดิมนะครับแต่ หนึ่งจุดแปด เข้า หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ ไม่ได้นะครับเอออย่างที่บอกไปโอเคเข้าเซิร์ฟไปเลยดีกว่านะครับเห็นไหมมันก็จะดาวน์โหลดอะไรไม่รู้อยู่นะครับก็ต้องรอเข้าเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมนี่เข้ามาแล้วนะครับผมผมก็โหลด Texture Pack เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็เข้ามาลองเล่นก่อนนิดนึงนะครับผมผมได้นี่มาแล้วเลยเออนะครับเขาเรียกว่าอะไร beta pack นะครับสำหรับผู้เล่น beta นะครับนี่ดูดาบผมไม่ไม่รู้ <laughs> อยู่ดีๆก็มีดาบมาให้ผมนะครับผมโอเคนะฮะคืออย่างแรกเลยนะครับทุกคนต้องเข้ามานะครับผมคลิกขวาไอตัวซอสไอตรงนี้ก่อนนะนะครับแล้วก็ให้เลือกสายเลยว่าจะเอาสายอะไรดีวะเออเอา Assassin ดีวะ Warrior ดีวะนะครับผมคือคือผมเลือกไปแล้วนะ <laughs> ทุกคนต้องคลิกไอตัวนี้ก่อนนะครับผมคือถ้าไม่เลือกคลาสตรงนี้นะฮะเราก็จะไม่สามารถมีแถบเลเวลข้างบนอย่างที่ผมอย่างเงี้ยได้นะครับผมโอเคต่อไปให้ทุกคนนะครับไปที่ quest เริ่มต้นนะครับไปทำตาม quest เริ่มต้นเลยก็คือผมทำไปแล้วนะครับคือลองเล่นแล้วก่อนรอบหนึ่งนะครับ quest เริ่มต้นก็คือเดี๋ยวก็เออนั่นแหละทำไปเองนะเนี่ย <laughs> คือคลิกขวาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้กดอันอัน quest เริ่มต้นอ่ะเออทำเอาเองนะผมว่ามันง่ายมากทุกคนก็น่าจะรู้เนาะนะครับเออตรงนี้คืออะไรวะเป็นบ่อฮิวเนาะนะครับเวลาเราเออเจ็บอะไรมาก็มาฮิวตรงนี้ซะจบเรื่องนะครับเออซึ่งผมได้นี่มาเขาเขาเรียกว่า Crystal Teleport to Spawn นะครับไว้ warp เมืองอื่นมา spawn นะครับแบบเราอยู่อีกเมืองนึงอ่ะมา spawn นะครับเดี๋ยวถ้าใครอะไรมาทำ quest เริ่มต้นก็คือเดี๋ยวบอกจุดไว้ก่อนนะอย่างแรกคือเราต้องเดินไปตรงนี้ไอ้ข้างหน้านี้นะฮะ <laughs> ไอ้ตรงช่างตีดาบนะครับผมต่อไปก็คือไปตรงนี้เลยก็คือไอ้ไอ้ที่ขายเสื้อเกราะนะครับดูนู่นดินะครับ quest ที่สองของมันนะแล้วต่อไปก็คือต้องเดินไปตรงนู้นเห็นไหมไอ้ตรงเรือนะครับแค่นี้แหละก็จบเรื่องนะครับแล้วต่อไปก็คือไปเวลตามใจชอบของคุณเลย <laughs> นะครับคือผมอัดไปแล้วแหละนะครับอัดไปแล้วแล้วแม่งเออมีปัญหานิดนึงก็เลยต้องมาอัดอัดใหม่แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็น่าจะทำได้นะครับผมแล้วต่อไปนะครับมาเลือก job นะครับทุกคนเออผมผมเลือกไปแล้วอ่ะนะครับคือผมเป็น job นี่เว้ยนักล่านะมันมีอยู่สี่ job นะครับก็คือพ่อค้านักผจญภัยทหารรับจ้างแล้วก็นักล่านะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีงามอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเวลเลยนะครับไป city หนึ่งดีกว่านะผมผมทำ quest ของทหารรับจ้างไป quest หนึ่งแล้วนะครับคือการอะไรเนี่ยช่วยน้องสาวแล้วไม่เอาด้วยไปหายามนะครับต้องไปหายามนี่ไงยามฮัลโหลยามต้องไปยามตรงนู้นใช่ไหมนะครับเดี๋ยวต้องไปตีมอนเลยนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกเมฆจะเมฆเมฆจะคงเยอะมาก ไม่ <laughs> ใช่เมฆเมฆโคตรโคตรเยอะมากเลยนะครับตรงนี้คืออะไรวะที่ขายดาบอะฮัลโหลอ๋อที่ขาย potion เนี่ยนะครับแล้วนี่อะไรอ๋อเอาเนื้อเอาเนื้อมาแลกเป็นตังค์นี่เองนะครับโอ้โหหาตั้งนาน <laughs> ตอนนี้ได้หนึ่ง copper เท่ากับโอ้โหอ๋อเป็นเหมือนค่าเงินในเซิร์ฟนะครับโอ้ดีงามอย่างหนึ่งนะครับดังนั้นเราต้องรีบไปเวลเลยนะครับ <laughs> ดูเวลผมเวลหนึ่งนะผมแล้วก็มีเลือดประมาณห้าสิบนะครับส่วน mana เต็มร้อยแล้วก็ไก่น้อยตีได้ปะไม่ <laughs> ตีไม่ได้นะครับโอเคนะครับเมื่อกี้ quest เขาบอกให้มาหายามป่ะนะครับช่วยไปจัดการมอนที่อยู่รอบๆเวทีจัดไปครับผมต้อง talk สาม เอ แล้ว talk สาม เอ นี่คืออะไรวะ talk สาม เอ อันนี้ talk สี่อะแล้ว สาม เอ มันอยู่ไหนอะโคตรจะงงช่างมันเถอะนะครับตีมอนเลยดีกว่าเนี่ยผมตอนนี้ก็อย่ายามเบลนะครับ <laughs> จึ๊บโอ้โหดูดาบผมนะครับผมไม่ต้องถามว่าเอ้ยทำไมพี่ไทยโหดจังเลยนะครับดูดาบผมนะครับ <laughs> มีคนให้ผมมาเลยเว้ยเออไม่รู้อยู่ดีก็เด้งเข้าตัวแอดมินเขาให้มาหรือว่าอะไรเออช่างมันเนี่ย <laughs> เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับอยู่อยู่ดีๆโอ้โหผักผักอยู่ได้ดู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 นะผมโอ้โห ชุดของเบต้ามันดีอย่างนี้นี่เองนะครับผมดูมันหลบหลบหลีกได้ด้วยเว้ยเออเป็นอะไรที่ดีงามเนี่ยผมเดี๋ยวต้อง up skill ก่อนดีกว่าเออลืมลืม up skill เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาที่ up skill ตอนนี้ขอเวลสักห้าหกเจ็ดพอ <laughs> โอ้โอ้เยโอ้เยผมว่าน่าจะข้ามขั้นไปเลยว่ะเออไอไอมอนอ่อนดอยพวกนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเสียงปรับเสียงโอ้ถูกแล้วโอ้อย่าเพิ่งลุมได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีหมด อ่ะเออตีหมดนี่ไงเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาเนื้อมันมาไอ้อย่าเพิ่งโอเคในกล่องมีอะไรวะไอ้ในกล่องในกล่องต้องรอเก้านาทีนี่ครับมันเปิดกล่องได้ด้วยนะนะครับผมรับไปแล้วรอบนึงแหละเนาะนะครับตีให้หมดก่อนโคตรจะเสียงดังเออกลับวิ่งวิ่ง นะครับโอ้โหทำไมวันนี้พวกนายนี่แบบชอบรุมเราจังเลยอ่ะจุบอยู่ ระเบิดได้หมดเออเอาให้หมดด้วยเออเอาดิเอาดิเจ้าก็เข้ามากำลังครอบชอบจะเวลนะครับผมเออตอนนี้นะครับถามว่าทำไมผมได้เวลเยอะจังเลยนะครับเพราะว่าผมใช้คูณสองนะครับ <laughs> เออไอพวกเบต้าเนี่ยมันจะมียาคูณสองด้วยนะครับตอนนี้เขาเปิดห้าสิบคนนะเซิร์ฟเนี่ยนะครับเอออย่าลืมใครเข้ามารีบๆมาเล่นนะเว้ยรีบๆมาเวลนะเว้ยตอนที่ Open Beta แล้วเอ้ย Open Beta ปะวะหรือว่ามัน ซี บี ที อยู่วะไม่รู้เหมือนกันนะครับเออช่างมันเถอะอืม นี่คืออะไรวะ Welcome to Sky Keep นี่คืออะไร ไม่ <laughs> รู้เหมือนกัน เขาน่าจะเป็นพวก beta อยู่นะครับ นี่เขามีบอกไว้ด้วยนะครับผม ระวัง อี พี ตกเวลาตายนะครับ คือในเซิร์ฟของอ่า Ancient ใช่ไหม เราตกแล้วมัน อี พี มันไม่ drop ด้วยนะเว้ย เออ นะครับ แต่อันนี้คือ drop นะครับ เออ มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าต้อง save play safe นิดนึงนะครับ ไม่งั้นเราจะตายโดยไม่รู้ตัว <laughs> เข้าใจไหมเออ เวลมันจะลด มันจะอาจที่เราตีมาเนี่ยอาจจะเสียเปล่าไปเลยนะครับ ตอนนี้นะผมเขาให้คุยกับทหารยามแล้วคุยคุยกับใครวะ คุยนี่เหรอ Talk to สอง เอ Talk to ไปหาน้องสาวเอาไปหายามเอาขึ้นหมดแล้วน้องน้องสาวมันอยู่ตรงไหนวะ แสดงว่ามันต้องอยู่ตรงตรงนี้แถวๆนี้นะครับ ไม่ใช่มันอยู่ในป่าลึกเหรอวะ เออ เนี่ย ช่างมัน ตอนนี้ต้องรีบเวลไปก่อนนะครับ เฮ้ย หรือว่าเราไปเมืองสองดีไหมเออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับ spawn แล้วครับ ตีถึงสักเวลสิบก่อนเลย ค่อยไปเมืองสองนะครับ แต่ตอนนี้นะผมไปดูระบบ skill กันบ้างนะครับ มี skill อะไรให้เราอัพหรือเปล่า นะครับ นี่ไง <laughs> มีมี skill เป็นซอสอะไรนี่ เอาคิดอัพมัวแล้วเนี่ย อ่ะกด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  <laughs> อ่ะ กดนะผมเลเวลหนึ่ง attack โอ้โห นี่ไง อ๋อ เมื่อกี้ผมอัพไปแล้วนะครับ อ่า ก็อัพไปสองโอ้โห อัพได้แค่สองไม่ไปไปต่อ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 นะครับ ตอนนี้เวลหกแล้วนะครับผมมีมีเลือดเยอะขึ้นนะครับ แต่เลือดหกสิบแต่ทำไม มันขึ้นแค่สี่แถบห้าแถบเองวะ <laughs> เออ นะครับ คือในอ่าเขาอาจจะเพิ่ง test ระบบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มา test ระบบเป็นอะไรที่ดีงามอย่างหนึ่งนะครับ ก็เขาน่าจะให้คนอื่นช่วยกัน test เนาะนะผมตอนนี้คือยาฮิวมีไว้นะครับ ไอ้น้องมีมาช่วยแล้ว เออ ดูทุกคนดูดูนี่ดิเดี๋ยวผม <laughs> ไอเด็กคนนี้บอก เอ้ยทำไมด่าพี่ไทยหมดเลยวะ เออ ดูบอกเลยว่าเราเราเป็นเทพทรู <laughs> เทพโคตรจะทรูเนี่ยครับ โอ้โห ซอมบี้ชุดก่อนเลยเอาเครือเครือเอ้ย skill หนึ่ง assassin อ้าว อันนี้มันเรียน skill ไปแล้วนี่หว่าครับผมชื่อว่าเนียวแคทเนี่ยเจนเนียน <laughs> อ้าโอ้โอ้โอ้เออนะครับลืมบอกไปว่ามอนนะครับมีมอนพิเศษด้วยนะครับ มีเขาคล้ายๆแบบ เออเขาทำมอนเองอ่ะ เออไม่ใช่แบบซอมบี้นะ คือผมเคยเจอไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ อ่านะครับ ถ้าจากภาพหน้าภาพหน้าปกก็จะรู้กันอยู่ว่า เออ มันมีจริงๆนะ ไม่ใช่หลอกลวงนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเลยว่ะ เออตีรัวๆเลยนะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปหาก่อน นี่ไงทุกคน ทุกคน ทุกคน อ๋อไม่ใช่ ตกใจ <laughs> คือมันเป็นมอน มันแค่ลุอะไรเนี่ยลุม โอ้โห เวลแปดแล้วเออ พยายามเวล พยายามเวลนะครับ วันเดียวจะได้เอาสักห้าร้อยเอ้ย เยอะไป ใช่ไหมนะครับผม โอเค เอาให้หมด เอาให้หมดนะ เวลแปดเปิดกล่องก่อน โอ้โห ได้หินอัปเกรดว่ะ โอ้โห สุดยอด นะครับผม บางคนบอกว่า เอ้ย อันนี้มันยากจริงเปล่านะครับ ไม่ยากเพราะเรามีของเทป <laughs> เออ นะครับ ปกติมันจะตี drop จากมอนนะครับ ตอนนี้นะ มันมีในกล่องแล้วนะครับ จะน่าจะเป็นสุ่มแล้วโอกาส drop เออ นะครับ ใครเล่น เคยเล่น Minecraft อ่ะ เออ นะครับผม Minecraft เซิร์ฟต่างชาติเนี่ย เออ คล้ายๆกันเลยแบบเปิดกล่องแล้วได้ของอะไรประมาณนี้เนี่ยครับผม เออ ตอนนี้ก็มีของ drop ด้วย เป็นผมได้ drop พวกเนื้อซอมบี้มาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่า เออ ปล่อย โอเค โอเค เนื้อซอมบี้มาหาพี่มาลูก เออ ต้องการโคตรจะเนื้อซอมบี้ พอแล้ว พอ พอจะไป โอ้โห หลบ หลบรีบหลาย โคตรจะหลายรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในก่อนว่ามีอะไรให้เรา <coughs> ตรงนู้นโอ้โอ้โหเยอะไปปะโอ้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  โอ้โหซอมบี้ถือดาบอ่ะเมื่อกี้เห็นอะไรไปปะเออไม่ใช่นี่หว่าตาฝาตาโคตรจะฝาดเลยเฮ้ยอย่าอย่ามายุ่งเนี่ยเออออกไปออกไปนะครับแต่ตรงนี้มันมีอะไรฮะมันจะเป็นป่าธรรมดาปะใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินตามทอสไปนะครับผมอาจจะเจอตัวอะไรโผล่กันดีไป <laughs> เออป่าโคตรวังเวงอ่ะเออป่าโคตรจะวังเวงเลยโอ้ยเจอกล่องอ่ะไม่ใช่กล่องเนี่ยโอ้โหทุกคนมันมาอันนี้ซอมบี้ว่าอะไรเวลสองอ่ะโอ้เวลสองก็ easy อ่ะ easy เดี๋ยวไปเวลเยอะๆเลยนะครับดาบเราโหดโอ้โหโคตรจะเมฆเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปไม่ใช่ single player pause เกมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายโอ้โหโอ้โหลุมมันลุมมันลุมโอ้โหเดี๋ยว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 ขนาดเรามีดาบโหดโอ้โหทุกคนดูนี่ทุกคน ทุกคนดูนี่นะผมนะครับเออมาแล้วเนี่ยเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอเอ้ยมา what นี่ไงเดี๋ยวดิเออเออเออตีหมดอะตีหมดเออหมดเออ เวลสิบเอ็ดแล้วเวลโคตรจะไวนะครับผมดูดูมันลุมสักขนาดนี้ไม่ไวก็แปลกแล้วเว้ยนะครับอาหาไอ้ไอ้ไอ้ ผมโอ้ยโอ้ยไอ้ตกใจเดี๋ยวคุณ warp เราทำไมโอ้โหตกใจ โอ้ตกใจแล้วอยู่ดีมัน warp มาได้ไงวะไอ้คนนั้นอ่ะเอ้ยแอดมินมะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยตัวนึงยี่ตึ๊บเฮ้ยซอมบี้เวลสองนี่บอกเลยไม่ตามมือแล้วหรอกผมติดอยู่ในดงหมอกอ่ะคือดงเมฆอ่ะแสดงว่ามันสร้างโคตรจะสูงเลยนะครับเดี๋ยวดูในกล่องก่อนไปนะ ไอ้ที่กล่องอ๋อกดไปแล้วโอ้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 เยอะขนาดนี้ ไอ้ไอ้อยู่เพิ่งลุมวิ่งตัววิ่งโดนหลบโดนหลบโอ้โหมีทางต่อวะโอ้ยมีทางต่อนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเวลโหดๆเลยเอ้ยเดี๋ยวข้ามขั้นข้ามขั้นอ๋อโอ้ข้างหลังข้างหลังตามมาเป็นฝูงเดี๋ยว โอ้โหอย่าพึ่งเดี๋ยวเฮ้ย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 ขอ up skill หน่อยได้เออเออ เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมต้องหาที่ โอ้เวลอะไรวะเออเวลสองเวลสองมันเดินทำไมโอ้โหวิ่งวิ่ง ไต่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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายโอ้วิ่งโอ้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  โอ้ยอย่าเพิ่งตายแล้วกินยาหิวเลือดหิวเลือดเอ้ยมาจะตัวไหนก็เข้ามานะครับตอนนี้เมื่อสิบสองแต่เรายังไม่ได้ up skill เนี่ยปีนปีนก่อนปีนก่อนปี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 นไปขึ้น โอ้ยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลืมไปมันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเก้าจุดสี่ต้องตีเป็นจังหวะ <laughs> ลืมลืมลืมนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยนะครับแต่ทำไมผมตีครั้งเดียวไม่ค่อยตายนะวะเนี่ยเดี๋ยว เออนะครับถามว่าทำไมผมตีรัวๆแล้วแล้วมันดีขึ้นนะครับเพราะว่า <laughs> ดาบเราแรงว่ะเออจริงๆเราตีรัวๆก็ได้นี่นะเออนะครับถ้าใครดาบกากๆก็สมควรตีเป็นจังหวะนะครับผมเนี่ย เออตีให้มันแถบไปนี่เห็นนะเออตีเป็นแถบๆตีเป็นจังหวะจังหวะนะครับแต่ดาบผมโหดไงเออก็ตีรัวๆได้นะเออคนมันเทพก็อย่างเงี้ยเทพทู <laughs> แล้วผมโอเคอ๋อเหรอตายไปซะโอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตาเลยเหรอนะครับตอนนี้เวลสิบสามแล้วนะครับไวมากไวมากเออนะครับผมตอนนี้กำลังจะซีแง่แกอาจจะจะจะลืม up skill เฮ้ย warp warp กลับไม่ได้อู้ warp กลับไม่ได้หินหิน warp หิน warp ช่วยด้วยดูดูหาที่เอ้ย โอ้โหเกือบ warp ไม่ทัน <laughs> คือเราต้องอยู่กับที่นะครับผมในการ warp นะฮะผมโอเคนะฮะเอาฮิวก่อนเอ้ยมาดู skill กันบ้างนะผม <laughs> ตีมอนเพลินเลยไม่ได้ดู skill นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรมั้ง อืมผม up เพิ่ม up เพิ่มนะโอ้นี่มันสามแล้วมัน up ให้เองนี่หว่าฮะนะครับผม แล้วก็มีอะไรให้น่าเล่นบ้าง <laughs> เดี๋ยวไปเดินดูในเซิร์ฟบ้างนะครับตอนนี้ผมมีเนื้อซอมบี้สี่สิบสี่ชิ้นนะครับแต่อย่างที่บอกไปมันมีห้าคนน่ะเออมีแค่ห้าคนนะตอนนี้แล้วด่าโอ้โหร้านร้านเขากำลัง test อยู่ใช่ไหม นะครับไอชุดโอ้โหหัวผมมีโหดแล้วอะผมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรก็ได้อะเนี่ยเขากำลังเปิด Open Beta อยู่นะผมก็ยังไม่ได้อะไรมากนะครับก็ใครแบบเออรีบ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 แบบอยากรีบเวลก็คนสมควรมาเวลนะเว้ยเออไม่ได้อะไรง่ายๆนะนะครับถ้าคนเยอะแล้วมันจะแย่งของกันกินหรือว่าเขาจะเวลแซงเราไปนะครับตอนนี้ผมมา city สองแล้วนะครับผม city สอง city สองมีอะไรบ้าง city สองพวกพวกไอ้นี่ป่ะพวกขายของอะไรต่างๆป่ะ city สองชัวร์เลยเนี่ยโอ้พวกที่แลกตังค์นี่เองนะครับหนึ่งเอาใช้เป็นหน่วยเงินในการแลกนี่เองนะครับก็อย่างที่บอกไป นะครับอุ้ยนี่ดาบเลยวะ นี่คณะ ขี้นี่มันดาบร้อยห้าสิบห้า damage เอง <laughs> สู้ดาบเราไม่ได้ไหมคอสซอสนะผมโอ้โห โคตรจะสุดยอด damage ไม่สุดแจ่มสุดแจ่มจริงๆนะครับโอเคอันนี้เป็นอะไรเอ่ยทหารยามอีกแล้วเหรอทหารยามเยอะจังวะเออไปที่ไปที่เมืองสามนะครับมีอะไรเข้ามาช่วยทหารยามอ๋อเมื่อกี้เราทำ quest ไปแล้วเนี่ยโอเค เมื่อกี้ทำ quest ของเมืองหนึ่งไปแล้วยกเลิก quest ไงไหมเออเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราต้องไปตีมอนในเมืองนี้ดูบ้างว่าเมืองสองไม่มีมอนอะไรแจ่มมั้งวะ ผมไม่อยากตีซอมบี้แล้วอ่ะมันอ่อนเกินอ่ะ อยากเอาบนพวก Wither หนึ่งร้อยตัวเออเนี่ยแหละห้าวโชว์ห้าวโชว์ห้าวโอเคของ drop ฮัลโหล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 โอ้ยตีอ๋ออ๋อโอ้ยซอมบี้ซอมบี้เวลอะไรอะโอ้เวลสิบนะครับซอมบี้ซอมบี้เวลสิบว่ะเฮ้ยเอาอยู่ได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้แต่มาเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวเนาะ โอ้ทุกคนทุกคนทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูดาบดาบตัวโหดไว้เวลาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยนะครับเวลสิบห้าในทันใดทันเทแล้วผมตอนนี้เลือดก็เยอะมากทุกคนถามว่าทำไมนะครับผมทำไมเลือดพี่ไม่ค่อยลดเลยวะนะครับดูเลือดดีครับผมนะฮะแต่มันขึ้นไม่ขึ้นโชว์เว้ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ามีดาบโหดก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เวลเขาจะไวเลยนะครับในคลิปนี้เรื่องสิบห้าเวลเลยเว้ยเออก็เป็นอะไรที่เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องนะได้ปะวะโอ้โหไม่ได้อะเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือ rune อะไรไม่รู้นะครับปล่อยมันไปก่อนนะครับคลิกขวาเอ้ยเอาเปล่าโอ้โหมันเป็นฝูงผมบอกเลยผมมีคนเดียวผมมีคนเดียวแล้วมันต้องลุมอุ้ยเมื่อกี้ drop อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเลยแป๊บๆเห็นเลยแป๊บๆตบ slime เฮ้ย drop slime อะเอ้ยเอาไปขายโอ้สุดยอดเดี๋ยวเอาไปขายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอย่ามาลุมขออย่าลุมได้ไหมอย่าลุมเอออย่าลุมอย่าลุมซอมอีซอมบี้ทั้งหลายเนี่ยฮะกลับบ้านกลับบ้านนอนไหมลูกฮะ ลุมลุมชิบหายไว้วอดเลยเออเนี่ยครับผมเดี๋ยวต้องตีตีไปรัวๆก่อนนะครับตี <laughs> เอาว่าโอ้โหโดดหลบไงล่ะโอ้ผมชอบนะเว้ยไอ้ตรงการโดดหลบอ่ะมันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ครับแต่มันโดดหลบนะครับไม่น่าจะใช่บั๊กเว้ยนะครับน่าจะเป็นเออการหลบหลีบหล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 ีกไม่ใช่หลบหลีบเออนะอุ้ยตรงนู้นพระจันทร์สวยสวยมากตีไปก่อนเออเวลสิบแล้วไงสู้ใครได้อะสู้เราได้ไงเออสู้เราได้เปล่านะครับตอนนี้ก็เวลสิบเจ็ดแล้วเนี่ยผมโอ้โห slime ไหมเอา slime มาขายต่อเอ้ยเดี๋ยวจะเป็นพ่อค้า <laughs> เลือกอาชีพนักล่าแต่เป็นพ่อค้าในทันทีทันใดนะครับเพราะว่าเริ่มหน้าเลือดแล้วนะดูของที่เราได้มาสิโอ้โหโคตรจะเยอะนะครับผมโอเคจึ๊บ ตีไม่ตายละเริ่มเริ่ม เอาเปล่าปุ๊บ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 อุ้ยตัวนี้ว่ะ <laughs> โอ้ย โอ้โหมาเยอะขนาดนี้มันก็เป็นอะไรที่ดีงามผมคิดว่าเขาน่าจะต้องปรับ rate rate หน่อยนะเฮ้ยแต่ลืมไปเอาเขาต้องคิดเผื่อคนเยอะนี่หว่าจริงนะเนี่ยผมเวลาคนเยอะนะครับก็จะทำการแบบว่า <laughs> แบบแบบว่าแย่งกันตีแต่ผมแม่งเล่นเล่นคนแรกๆไงมันก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับตอนนี้เขาเปิดให้คนอื่นเล่นแล้วนะอย่าลืมเข้ามาแล้วกันเนี่ยผมโอเค โอเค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 เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาตีหมด เออขอเวลยี่สิบแล้วนี่นะครับผมคลิปนี้ขอขอเวลยี่สิบพอนี่ครับแล้วก็จะจากไป see you again next day ยังยังยังขอเวลยี่สิบก่อนก่อนจะจากคลิปนี้ quest ไม่ทำตีแต่มอนไปตีแต่ซอมบี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออโดนหลบอ่ะโดนโดนหลบไปไงล่ะงงงงดิโอ้โห โอ้โหลืมลืมไปกินเนื้อซอมบี้แทนนะเอ้ยเดี๋ยวเน่ากินได้ <laughs> กินเนื้อซอมบี้ได้ด้วยโอ้โหสุดแจ่มสุดแจ่มคิดว่าเอาไปแลกของได้อย่างเดียวนี่ครับโอเคตอนนี้เวลยี่สิบแล้วผมต้องทำการทำการกับ spawn กับ spawn กับ spawn กลับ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 เอ้ยกลับได้ไหมกลับดิกลับกลับโอ้ยกลับได้แล้วนะครับโอเคนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมมี skill อะไรด้วยแต่ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยว่ะเออนะครับใครอยากเล่นมาดูระบบเองเลยดีกว่ามาดูคลาสเหรอวะมีคลาสอะไรมั้งวะ เดี๋ยวนะ class skill มันต้องมี class skill เดี๋ยวเออนะครับโอ้โห โอ้โหดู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  ต้องเขาบอกว่ามี class combo ด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช้ skill อะไรได้บ้างนะครับก่อนจะจากไป นะครับมันมันดูไม่ได้ว่ะเออช่างมันเถอะนะครับโอเคใครรู้อะไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็ต้องรอน้องๆแล้วกันว่าชอบแค่ไหนสำหรับซีรีส์ MMORPG อันนี้นะครับใครชอบก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมโอเควันนี้นะผมได้ตั้งเวลยี่สิบแล้วนะครับใครอยากเล่น ไอ พี อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเป็นเซิร์ฟอ่า Paradise MMORPG นะครับเซิร์ฟสองของ อาร์ พี จี เซิร์ฟนี้นะครับ MMORPG เซิร์ฟนี้ไม่ใช่ อาร์ พี จี ดิ อาร์ พี จี ไปยิงใครวะ <laughs> จริงป่ะแล้วผมโอเควันนี้จากลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับมองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะคอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ